สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ สำหรับมื้อนี้เสี่ยงยาพาเลาะก็มี แนวทางนะครับเนาะ แนวทางจากประเทศลาวครับ ลาวพัฒนาล่ะครับวันนี้ครับแนวทางเนาะครับเนาะ ครับก็บ่ได้ลงสองคลิปแล้วครับเพราะว่ายากยากหลายแนวครับ ก็คลิปนี้ก็มาตามต่อนะครับเนาะ ครับ สำหรับเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับเป็นคลิปของเซียนนอนนาครับเพิ่นได้เฮ็ดสูตรคำนวณมาแล้วครับ เพิ่งหันเพิ่งก็ยากตั้งสูตร รัฐบาลของไทยอยู่เนาะครับเนาะบ้านนี้ก็ได้เขามาเบิ่งแล้วบ้านนี้ ของลาวพัฒนาเนาะครับเนาะหลีกรายวันครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับเพื่อโชคมาหมานนำกันครับ เขาของเพิ่นกับเขามาดีตลอดเด้อครับเด้อ สำหรับเลขลาวพัฒนาสำหรับเลขใหญ่เมื่อกี้นี่ก็หวยรัฐบาลไทยก็หลุดไปจักหน้อยครับเลขวิ่งเพิ่นเข้าอยู่ครับ จับพลาดเนาะครับเนาะ ตามต่อคือเก่าครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เสี่ยงยานำนะครับ ส่องเสี่ยงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามส่องเสี่ยงยาพาเลาะครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้องวดวันจันทร์นี่แหละครับ วันจันทร์ที่สิบแปดนะครับเนาะครับไปเบิ่งนำกันครับ ได้โชคได้มานำกันเด้อครับเด้อครับไปเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกัน ครับตัวเลขของเซียนนอนนากะ กับผมมีหลายคู่แล้วครับ ของเพิ่นไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ ครับ บนล่างไปเลยครับ สำหรับเลขเซียนนอนนานะครับเนาะ พ่อ เซียนนอนนาเด้อครับเด้อฝากไว้นะครับ ครับ รัฐบาลของเพิ่นเมื่อกี้นี่ครับ เข่าอยู่ครับแต่ว่าเป็นเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับ หลุดไปเลยครับ วันที่สิบแปดนะครับเนาะวันที่สิบแปด ครับ ขอย่อครับ หกหกละครับ เปิดวันที่สิบแปดนะครับเด้อ วันที่สิบแปดเป็นชุดของลาวพัฒนาละครับ ชุดของเซียนนอนนาเลยครับเด้อครับ เป็นของลาวพัฒนาล่ะครับ ดีมาตลอดนะครับของเพิ่นครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขรัฐบาลก็ยังบ่ทันได้มาหรอกครับ ครับเพิ่นก็สิตามต่อมาให้อยู่ครับ ครับเพิ่น เลขของเพิ่นไปทั้งบนทั้งล่างนะครับ เลข ลาวพัฒนาครับ บนล่างไปเลยครับ ครับ วิ่งเพิ่นให้วิ่งสามครับ สามตัวเดียวครับ มาสามเนาะครับเนาะ ครับสามครับ สามครับ บนล่างไปเลยครับสามผมมาให้ตัวเดียวนะครับ จับคู่มาให้ก็มีทั้งหมดก็ สี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบสองคู่เนาะครับเนาะ สิบสองคู่ครับ จับคู่มาให้สิบสองคู่ครับ ก็มีอยู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ สามเก้า สามเก้า ครับ สองสาม สองสาม สองสามนะครับเนาะ สองสาม สี่สอง สี่สอง แล้วก็สี่ห้า สี่ห้า เก้าสี่ เก้าสี่ แปดห้า วิ่งสามนะครับเด้อ แปดห้า ห้าสาม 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 สี่หก หกสี่ละครับหกสี่เนาะครับเนาะหกสี่ หกสี่ แล้วก็ มีตัวอีก ครับสำหรับเซียนเซียนนอนนานะครับเนาะ สี่หก สี่หกหกสี่เอาตัวใดอีกล่ะ สองสองครับ สองสอง ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของเพิ่นเนาะครับเนาะครับสำหรับเซียนนอนนาครับ กลมมาให้กับ สองสาม กับ ห้าสามครับวิ่งสามนะครับเด้อหลุดสามไปเลยครับสำหรับ เลขของเซียนนอนนาล่ะครับ ชุดของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ ครับมักกะจัดถ้าคัดกะพานนะครับ เสนอมาเป็นเพียงแนวทางนะครับครับพอได้กากับเขากำนำเนาะครับเนาะครับ ครับจับเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับเลขเซียนนอนนา ลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่สิบแปดแล้วครับสิบแปดกันยายนเนาะครับเนาะครับ บนล่างครับเพื่อให้วิ่งเลยวิ่งลูดเลยครับเด้อ ครับวิ่งลูดบนล่างสาม จับคู่ให้หนึ่งศูนย์สามเก้า สองสามสามสอง สองสามแหละครับ สี่สอง สี่ห้าสี่เก้า แปดห้า ห้าสามแหละครับเป็นกลมมาให้เนาะครับเนาะกลมมาสองกลม กลมมาให้สองกลมครับ สองสามห้าสาม หกสี่กับสองสองแหละครับ ครับทั้งหมด ของเพิ่นก็มีอยู่สิบคู่เนาะครับเนาะว่ามันสิบเอ็ด สิบสองบ่แม่นครับ ครับเพิ่นส่งมาให้ ครับ ทั้งหมดมีสิบคู่ครับสำหรับเลขเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ แคปหน้าจอไว้ครับมือแรกนี่แหละครับสองตุ่มสามตุ่มเนาะครับเนาะครับ ทางส่องเสี่ยงยาเด้อครับเด้อ เสี่ยงยาผ้าเลาะ ครับจัดให้ คนคำนวณเซียนนอนนาล่ะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามครับส่องเสี่ยงยาผ้าเลาะ ครับ หวยรัฐบาลก็สิมีตามต่อมาเรื่อยๆแหละครับครับทั้งสองเสี่ยงยาพาเลาะครับ กวดเมื่อกี้นี่ของเซียนนอนนาก็ เข้าตา เลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับจับคู่มาบ่แม่นครับ ก็เอาไม้เนาะครับเนาะธรรมดาละครับตัวเลข มีเขามีรุดเป็นของธรรมดาเนาะครับเนาะเลขคำนวณครับ ครับคลิปนี้ก็มีอย่างไรเนาะครับเนาะ ครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามเสี่ยงยามาตลอดครับ ขอบพระคุณมากๆครับ คลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้แหละครับ พบกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ